มานะครับฮุกซ้ายก็มีนะครับหรือเปล่าครับยกนี้
เดินโอ้โหศอกครับคู่นี้ร้อยสิบสามครับเอาละครับศอกโดนไปแล้วครับ
หลอกล่อโอ้โหโชว์ผลครับดูว่ากลัวที่ไหนนะครับทางด้านของเหนือเลยนะครับทางด้านของเพชรเรไรด้านของเหนือศิลานี่เดินเบียดเข้ามาเกี่ยวโอ้โหโต้คือ
ครับแต่ว่าก็มีการเตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ตลอดล็อก
หวะนะครับเพชรเรไร นี่นะครับคอยขวางนะครับขวยเลยครับบิดเหลี่ยมล้มลงไปโอ้โห เต็มครับเอาเลยครับพยายามจะมีแข้งขวานี่นำไปก่อนแล้วก็จะไม่สนเลยครับตอนนี้เริ่มเห็นช่องทางแล้วครับเหนือศิลาพยายามจะเบียดปล้ำในที่เข่าครับ มีแข้งขวานำไปก่อนโอ้โหเพชรเรไรนี่ก็ดักถอยหมัดเยอะๆครับ
ยกนี้ครับยกนี้ครับดูใครจะทำได้ชัดเจนกว่ากัน
ขยับเข้าไปดูนะครับที่หมัดขวาไม่เดินนี่ยุ่งนะครับปล่อยให้ทางด้านของเพชรเรไรนี่เริ่มเดินออก
นะครับ แข้งขวาครับ
เดินช้านี่ดูครับปล่อยให้ทางเพชรเรไร
โอ้ย
ต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับไม่ใช่ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสามนาทีสุดท้ายครับ
อ่ะมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
ครับพยายามรุกไล่ต่อยหมัดโอ้โหโอ้ยเอาเลยครับ
นี่ครบห้ายกนี่โอ้โหมองไม่ออกเลยครับ แต่สุดท้ายเป็นชัดชัยนะครับหรือฟ้าประธานครับเป็นฝ่ายชนะไป อ่ะครบห้ายกเหนือศิลาครับบออุรชาหรือชื่อเดิมครับหนองหานเล็ก ก็แจ้งเกิดในชื่อใหม่ด้วยนะครับ วันนี้